โอ้ย
ไอทำอะไร
ไหว เก็บกระเป๋าละสิ จะให้รกรุงรังเหมือนมึงเหรอ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะได้ ออกสู่ สาธารณะนะคะ
ไม่
เอ๊ะ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ฝุ่นน่ะ
สวยถึกและบึกบึน
ว่าเพื่อนว่ะ อุ้ยร้อน กล่องอย่างดี แม่งขนมแม่งยังห่วย แล้วมันใช่เรื่องไหมเคย
ติดตามชีวิตอายนะคะ
มาติดตามชีวิตกูทำเหี้ยอะไร
ดูกันนะคะว่าเขา เอาเกงในออกมาแล้วนะคะ
ใช่เกงในไหมดูด้วย